ปาดน้องทุกเก่งแท้น้องเหมียว
สัญชาตญาณ
เออ คู่จนตังเมย่าน น้องเหมียวเนี่ยอายุ 1 เดือน ตังเมเนี่ย 2 เดือนกว่าแล้ว เอาตังเมมาเด้อ ตังเม ชินจังมาดูน้องแล้ว ชินจังเห็นตอนน้องคลอดใหม่ๆอ่ะ ตอนชินจังมาทีแรกน้องคลอดพอดี
โดนกินไปแล้ว
เออ เห็นพี่ชินจังไหม แม่จะเปลี่ยนที่อยู่ให้หนู หนูขึ้นไปอยู่บนห้องป้าไม่ได้เด้อ นี่อยู่หมาพวกนี้มันไม่ทำอะไร เห่าเฉยๆแต่ไม่ทำ
โอ้ คือเสียงดังใช่ปะ
เมียกับน้องตกใจ อย่าเห่าน้อง อย่าเห่าน้อง น้องตาแป๋วเลย เจ้าของเห่า เจ้าของย่านแน่นั่น
ดอกแค่